สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยจะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกจะมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบสองบาทสามสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเก้าบาทสามสิบ สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ เจ็ดสิบห้าบาทหกสิบสอง สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก เก้าสิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสองบาทหกสิบสอง สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก สี่สิบเก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสาม สตางค์ ปรับลดลงมา สี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทห้าสิบสาม สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ปรับลดลงมาที่ สาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบบาทห้าสิบหก สตางค์ ปรับลดลงมาที่ สาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบสามบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ปรับลดลงมาที่ สาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบแปดบาทแปดสิบหก สตางค์ ปรับลดลงมาที่ สามสิบห้า สตางค์ ปรับลดลงมาที่สะ ปรับลดลงมาที่ สี่ สตางค์นะครับ ขออภัยด้วย และก็ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทแปดสิบหก สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ